นี่ครับดูปลานิล อันนี้เป็นปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับ อันนี้เป็นปลานิลนะครับเพื่อนๆ นี่ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไป ไปส่งจิ้งหรีดนะครับผมแล้วมีคนถามซื้อขี้จิ้งหรีดผมนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆขี้จิ้งหรีดนะครับผมผมจะบอกนี่ เนี่ยครับหลังจากที่จับจิ้งหรีดเสร็จนะครับผม เมื่อก่อนทางฟาร์มก็ไม่รู้นะครับก็ขี้จิ้งหรีดก็จะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับผม นี่ครับ ผมจะบอกว่านะครับ เป็นอาหารปลาอย่างดีนะครับดูปลานิลนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น ฟาร์มจิ้งหรีดนะครับที่เขาเลี้ยงจิ้งหรีดไว้แล้วครับแล้วเขาเลี้ยงปลานิลไว้ด้วยนะครับเมื่อก่อนเขาไม่รู้นะครับ ให้ปลาได้นะครับเพื่อนๆนี่จะหว่านให้ดูนะครับผม ขึ้นเยอะมากดูปลานะครับ ดูนี่ครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ อันนี้จะประหยัดต้นทุนมากนะครับประหยัดต้นทุนมาก แล้วปลาโตเร็วมากนะครับผม นี่ครับดูดูขึ้นกินนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อปลานิลนะครับนี่กว้างมากนะครับ น่าจะเป็นสิบไร่นะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับผม นี่ครับดูดูปลานะครับผมให้เพื่อนๆดู นี่ ครับผม นี่ครับขึ้นเยอะมาก นี่ครับขึ้นขึ้นเยอะมากนะครับผมนี่ แล้วโตเร็วมากนะครับขี้จิ้งหรีดนี่ให้ปลานี่โตเร็วมาก เป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะครับผมโตเร็วมากจะบอกเพื่อนๆหลายๆคนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้อยากประหยัดต้นทุนนะครับ อยากเอาขี้จิ้งหรีดนะครับไปเลี้ยงปลานะครับสนใจทักหาผมนะครับ มีขายตลอดทั้งปีนะครับ กระสอบนึงไม่แพงนะครับสนใจทักข้อความหาผมได้นะครับผม นี่นะครับดูปลานะครับผม ขึ้นเยอะมากนะครับมากินเร็วมากนะครับผมนี่ นี่ครับดูปลานิล อันนี้เป็นปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับ อันนี้เป็นปลานิลนะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นปลานิลนะครับ นี่ครับเยอะมากนะครับผม นี่ครับ นี่ครับขึ้นมาเยอะมากนะครับผมนี่ แล้วโตเร็วมากนะครับผมจะบอกให้นี่นี่ขึ้นเต็มเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่มาเต็มเลยครับผม โอ้ดูเต็มเลยครับ ปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับ นี่มาเยอะมากเลยครับผม นี่ครับผม